สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับอออยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ เห็นตึกก่อสร้างนี่ไหมครับ ตึกก่อสร้างนี้นะครับ นี่และนี่ก็คือคุณล็อก แล้วก็นี่ช่างภาพของเรานะครับ เรากำลังพูดถึงเรื่องอะไรครับ เราพูดถึงเรื่องตอนนี้ถ้าเพื่อนๆมาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะมีรายได้เงินเดือนสตาร์ทคนแรกคนญี่ปุ่นนะฮะประมาณ เจ็ดหมื่น บาทก็คือ สองแสน สองแสน กว่าเยนนะฮะ สองแสน เยนประมาณนี้นะฮะแต่คุณล็อกนะฮะเขาทำงานมาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นเพื่อนๆแล้วเขาได้รายได้มากกว่าคนญี่ปุ่นเพื่อนๆได้ยินนะฮะได้รายได้มากกว่าคนญี่ปุ่นเรากำลังสัมภาษณ์ใครอยู่ครับเราสัมภาษณ์คนไทยที่มาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นเราจะได้รู้ว่าคนไทยมาทำงานที่นี่มีปัญหาอะไรหรือควรจะเตรียมอะไรกันบ้างควรจะเตรียมอะไรควรมีปัญหาอะไรควรจะทำอะไรกันบ้างแล้วก็มาดูกันครับว่าคนไทยนะมาทำงานก่อสร้างที่ญี่ปุ่นนะครับคือไม่ต้องมีความรู้ที่ประเทศญี่ปุ่นธรรมดาแล้วเนี่ยนะฮะเขาต้องการคนที่มีความรู้เช่นเป็นหมอหรือคนที่พัฒนาประเทศเขาแต่ตอนนี้นะครับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเปิดรับกว้างขึ้นโดยการให้คนเนี่ยนะฮะเป็นทำงานก่อสร้างแต่ต้องมีความสามารถในการก่อสร้างและคุณล็อกทำงานก่อสร้างครับคุณล็อกทำงานก่อสร้างเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเขาเนี่ยนะฮะได้รับเงินเดือนดีกว่าคนญี่ปุ่นด้วยและการจะมาที่ญี่ปุ่นจะทำยังไงและจนเพื่อนของเขารุ่นพี่ของเขามาเปิดทำก่อสร้างเพื่อนๆเปิดเป็นเจ้าของธุรกิจก่อสร้างเองเจ๋งไหมฮะเพื่อนๆทุกคนที่ผมพูดมาตรงนี้เราเป็นไลฟ์สดนะครับคนหลายคนที่เข้ามาชอบบอกว่าพูดอ้อมไปอ้อมมานี่เป็นไลฟ์สดเราสนุกของเราอยู่แล้วนะครับแล้วเพจของผมก็คือต้องการหนึ่งความสุขสองสนุกสามมีความรู้เพจของเราจะได้ความรู้ด้วยและสนุกด้วยแล้วรุ่นพี่ของแกมาเปิดร้านอาหารไทยด้วยและเป็นเจ้าของร้านบริษัทก่อสร้างรับเหมาทำบ้านโดยคนไทยและมีลูกน้องเป็นคนญี่ปุ่นคนส่วนใหญ่ครับจะมาทำงานเป็นเจ้าของหรือทำงานเนี่ยเฮ้ยมาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นแต่เดี๋ยวนี้ผมบอกเขาเลยว่าคุณจะต้องเป็นเจ้าของและคุณจะต้องเป็นใครครับคุณต้องเป็นหัวหน้าญี่ปุ่นจ้างคนญี่ปุ่นดีไหมฮะเพราะนั้นคุณจะต้องจ้างคนญี่ปุ่นครับนี่นี่ทีมงานของเราและมาดูต่อครับว่าเพื่อนของเขาคนญี่ปุ่นและตอนนี้คนไทยอยู่ที่นี่เยอะขนาดไหนยังไงเดี๋ยวมาถามคุณล็อกกันดีกว่า
นี่ครับ
อยู่ห้าร้อยคน
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่ กำลังรับชม
ห้าร้อยสามสิบคนแล้วตอนนี้ครับ นี่ตอนนี้อยู่ในเที่ยงเวลาเวลาสามโมงบ่ายสามโมงเวลาไทยเนอะ คุณคุณล็อก
ใช่
ขอถามหน่อยครับว่าตอนนี้ คุณล็อกมาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นข้างหลังนี่คือที่เราทำงานเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตัวนี้คือตึกที่ทำมาทำงานครับผมคือมาตั้งแต่ยังไม่มีตึก
อ่าอ่า เพื่อนๆตบมือกดไลค์ให้กำลังใจเพื่อนๆเราหน่อยคุณ
ขอบคุณครับผม
คุณล็อกอ่านะฮะ
ครับ
แล้วคุณคุณล็อกเป็นคนที่ไหน
เป็นคนสกลนครครับอำเภอเจริญศิลป์ครับผม
โอ้โหแล้วเราประสบความสำเร็จมาญี่ปุ่นเนี่ยยากง่ายยังไง
อืมก็ยากพอสมควรอยู่ครับผมก็ ยากระดับหนึ่งอยู่ครับผมแต่ก็ผ่านมาได้ครับ
อ่าฮะ ผมถามหน่อยว่าเคล็ดลับความสำเร็จการอยู่รอดในประเทศญี่ปุ่นเป็นยังไงฮะ
อืม ขอแค่คุณใจกล้าคุณก็ อยู่ญี่ปุ่นได้เลยผมคุณคุณ
คุณคุณเป็นคนเก่งมากนะ
ใช่ครับผม
และ และรายได้ดีด้วยเนี่ยได้ได้ข่าวว่าได้รายได้มากกว่าคนญี่ปุ่นอีกนะ
อืมก็ไม่ถึงก็
ทำงานอะไรฮะ
งานก็งานรื้อแบบครับผม
ฮะ
งานรื้อแบบครับผม
เดี๋ยวผมขอขออนุญาตถามหรือแบบ
ใช่ครับผม
หรือ หรือแบบยังไงฮะทำงาน
หรือ
แล้วประเทศไทยก็จริงๆแล้วงานนี้ไม่ต้องใช้ความรู้ใช่ไหมหรือต้องใช้
อืมต้องใช้ความรู้ครับผมเวลาคุณรื้อคุณเหนือคุณต้องไม่ให้แบบเขาพังครับผม
อ่าฮะ
เพราะว่าแบบแต่ละชิ้นคือมันต้องใช้ในชั้นต่อไปครับผม
ครับ
คือคุณต้องระมัดระวังเรื่องนี้ครับ
เพื่อนๆกดไลค์กันมาเต็มเลยนะฮะ
โอ้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูให้ดู
โอ้โหขอบคุณครับผม
อ่าแล้วก็ เรามีเป้าหมายไงครับการทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยตอนนั้นเราถูกสัมภาษณ์มาแล้วก็เราไปเมื่อสักครู่นะเพื่อนๆเราสัมภาษณ์ไปบ้านคุณล็อกมาแล้วด้วยเนอะ
ครับผม
แล้วเราไปบ้านของพี่รุ่นพี่คุณล็อกด้วย
ครับผมพี่พงษ์
แล้วไปบ้านของคนที่สัมภาษณ์เราด้วย
ใช่
คุณอะไรนะคุณพงษ์
ครับพี่พงษ์ครับผม
ซึ่งเป็นคนสัมภาษณ์เรา
ใช่
นะเรารู้ระบบมันหมดเรียบร้อยแล้วเนอะ
<laughs> ใช่
คุณ ว่าต้องสัมภาษณ์ยังไงให้ประสบความสำเร็จ
ครับผม
และให้ถูกคัดเลือกมา
ครับ
วันนั้น เขาสิบคนเราถูกคัดเลือกมาแค่
สองคน
สองคน
ครับผมหนึ่งในสองครับผม
หนึ่งในสองเจ๋งไหมล่ะนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากทำอยากสำเร็จก็สัมภาษณ์คนสำเร็จนี่คือหนึ่งในคนสำเร็จเลยนะ
ใช่ ครับผม
นี่คนมาดูถึงเจ็ดร้อยคนแล้วนะเพื่อนๆกด
โอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับผม
กดไลค์แล้วก็นะฮะกดแชร์หน่อยนะเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้รู้กันว่าเออมาทำงานที่ญี่ปุ่นมันลำบากไงฝ่าฟันอุปสรรคกันยังไงเนาะ
ครับผม
นั่นแหละครับนี่คือคุณล็อกเลยนะนะครับและจากคนที่ไหนนะฮะ
คนสกลนครอำเภอเจริญศิลป์ครับผม
สกลนคร และอยู่มาอยู่ญี่ปุ่นมากี่ปีแล้วฮะ
สองปีแล้วครับผมจะเข้าปีที่สามแล้วครับผม
สองปี ครับแล้วงานหนักงานเบายังไงแล้วการที่จะอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นให้สำเร็จทำยังไงครับ
คือ หนักคุณก็ต้องเอาเบาคุณก็ต้องสู้อย่างเงี้ยครับผมคือ พร้อมที่จะลุยได้ทุกสถานการณ์ครับผมคุณ
เดี๋ยวงานแต่ในงานหนักที่ว่าเนี่ยเขาท้อกันแต่ทำไมคุณอยู่ต่ออ่ะมันเทียบกับเงินมันดีกว่าหรือไง
อืม เทียบคุณก็ดีกว่าแล้วก็อยู่ที่ใจด้วยครับผมถ้าใจคุณเต็มร้อยคุณก็อยู่ได้ครับผม
เหรอ
ใช่ครับ
อ่ะเคล็ดลับบอกก็เคล็ดลับเพื่อนๆหน่อยครับว่า
อืม
เดี๋ยวจริงๆนะในรายการเดี๋ยวเราดูดูในรายการดูให้รู้รู้ให้ลึกทุกวันอาทิตย์เวลาเอ่อสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแต่
ครับ
แต่บอกเคล็ดลับก่อนที่ตอนนี้ว่าเพื่อนๆการมาญี่ปุ่นการที่จะถูกคัดเลือกได้สำเร็จเนี่ยทำไงครับ
อืม
บอกบอกได้ได้ได้ไหม
หนึ่ง
อ่า
คือคุณคือต้อง ยังไงล่ะคือคุณต้อง กล้าที่จะตอบเขานะวันที่คุณสัมภาษณ์ครับผม
อ่า
แล้วเวลาเขาถามมาคุณก็ตอบตามความจริงครับผมว่าแล้วเขาก็จะดูเราณตอนที่เราตอบด้วยว่า
อ่าฮะ
คุณจะเป็นคนสู้งานไหมประมาณนี้ครับผมถ้า
อ่า คุณพงษ์ก็ถามผมไปสัมภาษณ์คนที่สัมภาษณ์คุณมานะคัดเลือกคุณน่ะ
ครับผม ครับผม
คุณพงษ์เขาบอกว่าเขาสัมภาษณ์คุณว่า คุณสู้ไหวไหมถ้ามีโอทีคุณจะไหวไหมคำถามสองข้อนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมหลักๆคือสองข้อเลยครับผม
แล้วเราต้องตอบไงสมมติบอกโอทีไหวไหมถ้าคนธรรมดาบอกผมไม่สู้
อืมน่าจะประมาณนั้น
ทำโอทีไหวไหมไม่สู้เขาไม่คัดเลยฮะ
ครับแต่ผมไหวครับผม
สู้ไหวไหมตอบว่าไง
ผมสู้ไหวครับผม แล้วก็อ้างอิงจากงานก่อสร้างที่เคยทำด้วยครับผมว่าเคยทำโอทีถึงสว่างนะ
เออ
ก็
อ๋ออย่างนั้นเลยคุณบอกงั้นเลยเขาก็เลยคัดเลือกคุณเลย
ใช่ครับผมก็ ใช่ครับผมก็ทำจริงครับผมผมไม่ได้เมคอะไรณตอนนั้นครับ
เจ๋งไหมฮะเจ๋งไหมฮะเดี๋ยวผมจะบอกอีกข้อหนึ่ง
ครับ
ดูหน้าผมบ้างลืมบอกไป ดูหน้าผมบ้างคืออย่างนี้ฮะ อีกข้อหนึ่งสำคัญนะอีกข้อนึงที่เขาถามกัน
ครับผม
เขาถามกันว่าถ้าผมถามคนสัมภาษณ์คุณ ล็อก
ครับ
คนคนนั้นเขาบอกว่าเขาเลือกคุณเพราะเพราะอะไรรู้ไหมฮะอีกข้อนึงสำคัญเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ชอบถาม
เพราะอะไรครับ
แสดงว่าอะไรเมื่อคุณถามเขาแสดงว่าคุณใส่ใจในการหางานวันนั้นเขาถามคุณเยอะมากเลย
อืม ใช่ครับผมก็
ก่อนที่มาญี่ปุ่นแล้วคุณ
ใช่ครับผม
คุณก็ถามว่ามาอยู่ญี่ปุ่นเป็นยังไงใช้ชีวิตยังไงถามเยอะมาก
ใช่ครับผมผมก็สงสัยณวันนั้นด้วยครับผม
ใน ไอ้วันที่ถามมันนั้นน่ะคุณถาม เขาคุณถามเขาตอบเพราะคุณกระตือรือร้นเยอะเขาจะดูข้อนี้เพื่อนๆจำนะฮะเวลาเราจะคัดเลือกจะทำงานที่บริษัทใหญ่ๆของญี่ปุ่นหรือที่ดีๆเนี่ยเขาจะถามเราและเราถามตอบเขาเยอะๆแสดงว่าคนนี้ใส่ใจ
ใช่ครับ อ่า ใช่น่าจะประมาณ
สามข้อนี้สำคัญเลยที่ผมจำได้นะฮะ
ใช่ครับผมก็คือถ้าคุณสงสัยอะไรคุณก็ถามณตอนนั้นเลยมันก็จะ
นะฮะ มีคนบอกตายไปแล้วเอาไปไม่ได้ผมจะบอกคุณว่าคุณเอาเงินไปบริจาคคนอื่นซะ
ดูเหมือน
เงินเมื่อกี้มีคนเขียนว่าตายไปแล้วเอาไปไม่ได้
ใช่เห็นเห็นอยู่ครับผม
เออคุณคุณเห็นแก่ตัวป่ะโทษทีนะผมไม่ได้ด่าทุกคนนะไอคนที่บอกตายไปแล้วเอาไปไม่ได้นี่คือคิดโทษทีโง่เขลามากเพราะอะไรฮะ
อืม
คุณก็เหลือให้ลูกคุณดิคุณก็เหลือให้พ่อคุณดิคุณก็เหลือให้คนอื่นสิ
ใช่
คุณอย่าเห็นแก่ตัวคนเดียวโทษทีนะเพื่อนเราส่วนใหญ่เราเออ
อย่างน้อย อย่างน้อยถ้าคุณไม่ใช้คุณก็ไปบริจาคคนอื่นก็เป็นประโยชน์กว่าครับผม
ใช่ใช่ทำไมคนนี้มันทำไมไม่ไม่สร้างสรรค์เลย
ใช่ครับผม
แต่คนส่วนใหญ่ขอบคุณนะที่เราเราเพจของเราเป็นเพจที่เราสร้างสรรค์ไอเดียกันมันๆแล้วก็หาข้อมูลดีๆ
ครับผม
แล้ววันนี้ผมได้กินส้มตำ คุณล็อกด้วยอ่ะ
เป็นตำไทยครับผม
ตำไทยแล้วไปหาซื้อกินได้ด้วย
ใช่ครับผมแต่น่าจะแพงถ้าเป็นตามร้านอาหารไทยน่าจะแพงครับผมคือเราทำกินเองมันก็จะถูกซอฟต์ลง
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยววันวันนี้เราออกมาไกลแล้วเนาะ
ใช่ครับ
จริงๆแล้ว เนี่ยเราขึ้นเนี่ยขึ้นมาเพราะอะไรข้างหลังเรานี่คือที่ทำงานของคุณล็อก
อืมใช่ครับผม
ข้างในเนี่ยนะฮะ โอ้อุปสรรคเยอะแล้วก็ทำมาได้เก่งมากผมตกใจมากว่าการทำสร้างตึกสร้างอะไรในที่เนี่ยต้องโอ้โหใช้อุปกรณ์ใช้ความสามารถเก่งมากเลยฮะ
เยอะเยอะ ใช่ใช่อุปกรณ์ใช่ครับผม
ครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงนะครับเพื่อนๆมีคำถามไหมล่ะมีคำถามไหมเดี๋ยวผมถามต่อ
ถามได้เลยนะครับผม
ใช่ครับมีเงินเยอะช่วยคนอื่นได้เยอะช่วยสังคมได้เยอะใช่ครับสุดๆถ้าเขียนขอบคุณครับผมถามต่อนะถามต่อ เดี๋ยวจะไปกินข้าวด้วยกันเพราะเหนื่อยกันแล้วเพราะอะไร
เหนื่อยทั้งวัน
คุณล็อกทำงานหยุดวันอาทิตย์วันเดียว
ใช่ครับผมอยู่เฉพาะวันอาทิตย์
อืม แล้วก็สละเวลาให้กับพวกเราให้ได้ถ่ายเพราะว่าเพื่อนๆได้เห็นกัน
ใช่ ปกติวันนี้จะนอนทั้งวันเลยครับผมว่าฝนตกด้วยครับผม
นี่เรา เหนื่อยใช่ไหม เออฝนตกด้วยเนี่ยดูท้องฟ้าเนี่ยฝนตก
ฝนตกบรรยากาศก็น่านอนครับผมแต่วันนี้เสียสละให้ทางไทยพีบีเอสครับ
ตกมา อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอืม แล้วกะจะอยู่ต่อไหมฮะอยากจะมีแฟนที่
ก็แน่นอนครับผมอยากจะอยู่ต่ออยากจะหาช่องทางไปเรื่อย
โอ้ คุณตอนที่ก่อนมาญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้คุณ train ฝึกภาษาด้วยใช่ไหม
ๆอืมตอนสัมภาษณ์งานยังครับผมคือยังไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นเลย
สัมภาษณ์เสร็จแล้วก็เขาคัดเลือกพอคัดเลือกเสร็จก็
ค่อยมาเรียนภาษาครับ
เรียนภาษาที่ประเทศไทยก่อน
ที่ประเทศไทยก่อนห้าเดือนห้าเดือนครับผม
กี่เดือนฮะ ห้าเดือนเข้มงวดมาก
เข้มงวดมากการบ้านตีหนึ่งตีสองครับ
แต่ตอนนี้ ตอนนี้พูดภาษาญี่ปุ่นจีบสาวได้ยัง
ก็ สุโคชิครับผมจะชุดเตอร์อะไรเกะ
จดตัวตะเกะ
ใช่
เปิดหน้าให้เปิดหน้าให้เพื่อนๆได้เห็นหน่อยครับได้เห็นโฉมหน้าหน่อย
เปิดหน้า เปิดหน้าครับผมเขินกล้องครับผม
โอ
ใส่แมสทั้งวันผมหน้าแดงครับผม
้
ครับ
หล่อมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยว
ปิดแมสครับอันตรายครับผม
ผมขออนุญาตนะฮะเอ่อไปทานไปเลี้ยงข้าวคุณล็อกหน่อยไปกินข้าวด้วยกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับไปเตรียมตัวแล้วเนี่ยห้าโมงเย็นญี่ปุ่นแล้วนะห้าโมงเย็นญี่ปุ่นเดี๋ยวอาจจะไม่มีเวลานะครับเพื่อนๆขอบคุณครับที่ให้กำลังใจคุณล็อกแล้วก็ให้กำลังใจของเพจของเรานะครับก็คิดว่า
ครับผม ใช่ครับ
เราจะหาเรื่องราวดีๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับความสำเร็จ
ครับผม
นะฮะเดี๋ยวจะเป็นคลิปที่ตัดต่อเนี่ยถ่ายกันมาทั้งวันเลยตัดต่อว่าทำยังไงให้อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นได้และคัดเลือกยังไง แล้วก็อยู่แล้ว สนุกด้วยแล้วก็เคล็ดลับ หาแฟน <laughs> พูดได้
หาแฟนไอ้นี้ก็ต้องให้คุณฟูจิแนะนำดีกว่าครับ
ตอนนี้อันนี้ไม่รู้ ครับโอเคแล้วก็เคล็ดลับต่างๆของการใช้ชีวิตและการที่มีรายได้ที่ดี แต่ละคนนี่พอทำ
ครับผม
รุ่นพี่ของคุณชื่อคุณอะไรคุณไกล
ครับผม
เขาเป็นทำงานก่อสร้างหลังจากนั้นเนี่ยเขามาเปิดเป็นอสังหาเขาเลยนะเป็น
ใช่ครับผม
รับจ้างเป็นเจ้าของเอง
ครับ
รับจ้างก่อสร้างเอง
ครับผม
จากความรู้ที่ฝึกมาจากที่ประเทศญี่ปุ่นและเปิดที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย
ครับ
ตอนนี้ก็ขับเบนซ์นะ
ใช่ครับผม
ก็ขับเบนซ์นะ
ได้ได้แกเป็นไอดอลเลยครับผม
เป็นไอดอลเลยนะ
ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ผมสัมภาษณ์คนไทยที่ประสบความสำเร็จ แล้วคนไทยสำเร็จได้พวกคุณก็สำเร็จได้เพื่อนๆก็สำเร็จได้
ใช่ครับ
นะครับทุกคนสำเร็จได้แน่นอนครับโอเคอาริงาโตะโอเคครับขอบคุณครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวผมเจอกันครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดเข้ามาเป็นเพื่อนของผมใน ไลน์ นะครับ @fujifujisaki นะครับ at นะครับ F U J I F U J I อีกครั้งหนึ่ง F แล้วก็ S A K I @fujifujisaki นะครับ น่าเด็กน่าน่าสงสารแต่คุณแม่นี่เขาเขาเข้มงวดจริงๆนะเด็กเขาจะได้เข้มแข็งนะ
ร้องไห้เลย อืม ใช่ครับ
เด็กในรถไฟ เด็กในรถไฟเนี่ยเคยเห็นไหมเราขึ้นรถไฟบ่อยๆทุกวันเขาไม่ให้นั่งนะ
ครับผม เด็ก
เด็กญี่ปุ่นไม่ให้นั่งนะเขาให้ยืนเลยนะ
อืม ครับผม
แล้วไม่ได้ผมเห็นบ่อยๆแต่ไม่ได้ถ่ายรูปไว้เนาะ
อืม เห็นถึงเขาล้มแล้วเหมือนไม่ร้องก็มีเด็กญี่ปุ่น
ใช่ใช่ เออเอออ่าฮะใช่โอเค
คนเขาเข้มแข็งมาก
โอเคแล้วเจอกันครับเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีครับสำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ผมมีของขวัญให้ครับชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับแต่ทุกคนจะต้องแอดเพื่อนมาใน
ครับผมบ๊ายบาย
ไลน์ นี้นะครับหรือ search คำว่า @fujifujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับและอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ